ยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชมสำหรับการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางเงินเข้าในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วค่ะซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้คุณผู้ชมรับสูงสุดถึงห้าเด้งห้ารายการในการจ่ายรอบใหม่สี่วันเก้ารายการยังคงจ่ายอย่างต่อเนื่องเดี๋ยววันนี้ติดตามกันเลยค่ะ
แจ้งชัดตารางการจ่ายเงินเงินเข้าอีกแล้วนะคะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่วันทำการที่จะมีการโอนเงินค่ะ เก้ารายการ เก้าเด้งเติมผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมไปถึงเงินพิเศษให้กับผู้สูงอายุกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นผ่านบัตรคนจนด้วยการรับเงินเป็นแบบไหนมีวันที่เท่าไหร่บ้างและสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ในรายการอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ติดตามกันค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารสรุปการจ่ายเงินในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศนะคะสรุปการจ่ายเงินรอบเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะเริ่มจ่ายเงิน สี่ วันทำการนะคะทั้งหมด เก้า รายการวงเงินสามารถกดเป็นเงินสดรูดซื้อสินค้าได้นะคะและได้รับวงเงินกันคนละเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ติดตามตารางการจ่ายเงินสรุปการจ่ายเงินเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่อง Esan Zap ค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศหลายคนก็รอคอยแล้วก็ติดตามในส่วนของการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่แล้วก็ติดตามในส่วนของการจ่ายเงินในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์รับวงเงินเพิ่มหรือเปล่านะคะซึ่งล่าสุดตารางการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางแจ้งชัดออกมาแล้วในเดือนกรกฎาคมนี้มีการโอนเงินในส่วนของรายการอะไรบ้างและที่สำคัญค่ะสี่วันทำการนี้มีการโอนเงินอะไรบ้างค่ะ เริ่มกันวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาทและได้รับสิทธิ์ในส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มเพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่งรายการคือหนึ่งร้อยบาทต่อสามเดือนค่ะรวมไปถึงค่ารถโดยสารบขสรถไฟฟ้ารถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส นะคะห้าร้อยบาทเฉพาะคนที่ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งวงเงินในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้รูดซื้อสินค้าแล้วก็ใช้บริการได้ค่ะตามมาด้วยการจ่ายเงินในวันที่ สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพให้กับผู้สูงอายุในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทโอนตรงในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ซึ่งวงเงินตรงนี้จะโอนไปถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในทุกๆวันที่ สิบห้า ของเดือนนะคะ ตามมาด้วยวันที่ สิบแปด กรกฎาคมค่ะ เป็นเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน แล้วก็วงเงินค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ ซึ่งวงเงินตรงนี้จะเติมผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ แล้วก็ในส่วนของการจ่ายเงินนะคะ ก็สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ แล้วก็สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะตามมาด้วยวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการก็จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาท ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งวงเงินตรงนี้ก็สามารถกดเป็นเงินสดแล้วก็รูดซื้อสินค้าได้ แล้วก็สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะสรุปมาให้แล้วนะคะ ชัดเจนแล้วสำหรับการจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ